ดาวร้อยดาวร้อยต้อง
กาต้องกาต่อนะครับ
ต้องดาวร้อยที่เรานะ
แดงเป็นร่องน้ำเงินราคาอยู่เดินสีน้ำเงินนะครับราคาอยู่ดำครับราคาอยู่ดำต่อความมือนะครับ
ไม่รับลงมาเรื่อง
ตัวน้ำเงินโนสยามเพชรอาวุธทายาทเจ้าสมุทรเรือต้องภาษานะครับจากตะลิ่งทองปีพ้น
ครับราคามีการ ในตัวนี้ก็โดนบัญชาเรื่องหรือไม่ก็ใหญ่กรุงลำทับนะครับ
ตัวสายมือนี้ก็แยกคงลำดับ
ตัว มีการต่อนะโน้ตพยายามเป็นอาวุธอาจารย์สมุทรเลยต้องมาตั้งความมือนะ ก็ไปขึ้นตะลิ่งทองปีพ้นครับ ในที่ข้องกำนันที่ปีพ้น นี่ที่ได้เป็นที่นะวันนี้12กูเต็มเลย12กูเต็มเลยนะ
12กูนะครับปั้นไปแล้ว เนี่ยกับปั้นไปแล้วตั้งไม่อยู่ในกูติดที่ ตัวรองมันรู้ติดตัว แต่ในเรื่องแต่มันรู้นะครับ ไม่ใช่เป็นรองต้องทำหน้าที่เลยไม่ได้ครับ ผ่านแล้ว10 นาทีนะครับผ่านแล้ว10 นาทีในต้อง
ต้องดาวต่อที่ต้องดาวต่อที่ลง
แต่เจ้าวันพระนะครับนำวัวมาเปรียบมาเกี่ยงกันได้กับสนามตุ่มต้องเปรียบวัวกันทั้งวันนะครับเรามีคุยกับเป็ดสมุยไว้แล้วนะครับ เป็นครูชูโรง ตานาแท่ง
ที่ก็อะไรก็ทำเดินรุ่นเดินหน้าทำเดินรุ่นเดินหน้าไปนะ ทำเดินรุ่นเดินหน้าไปนะ ที่โต๊ะอะไรที่โต๊ะวันที่โต๊ะวัน
ครับอาจจะไม่ดูเดือดเดือดการนะครับ
ก็นะ ก็ยังส่งดาวต่อที่รองส่งดาวต่อที่รอง
รองดาวตอนที่รองนะครับรองดาวตอนที่รอง เราอยู่ใน
อยู่ในคู่ที่สี่นะครับ
ที่นะครับ ว่ามีธรรมะ 12 กู
มีทั้งหมด 12 คู่
เราไป เสื้อติ่งเสื้ออะไรยังมี บ่อแถวเนื้อตรงหลังดูมาขึ้นหลังตายเลยเสื้อติ่งเสื้ออะไรมาคุยด้วยกัน ดู เล่นเต้ไปดูเล่นี่มันนั่งจะเต้มาถึงตรงนี้
ไอ้ที่
เดี๋ยวไปเล่ก็เต้นะ
ไอ้ที่ต้องให้ทำนะ วันวัวแฟนมันก็เป็นเลย แต่ไหน เป็นเดี๋ยวจะวันไหนแล้วมันป้ามันต้องตัว วันวัวก็ต้อง
วันว่าตอนนี้มีทั้งหมดเลย
ปั๊บ ดอยโต้ดอยครับ
ดอยโต้ดอย
เรื่องไปเล่นกระดังมาใส่เหมือนเป็นน้ำนะ ใส่หน้าอยู่ได้ก็มี ทำเขามาด้วยแต่ละทีมทำก็มาด้วย ป้าคือดีนะป้าคือดีกัน อย่างตาต้องกาโตที่ลงต้องกาโตที่ลง
วัวขึ้นนั่งนั่นใช่ไหมครับวัวชนขึ้นนั่ง ไปเดินเซ็นทรัลก็ไม่ปฏิเวนั้น
ว่าเป็นที่นั่งอาจารย์มาเรื่องป้าไปเที่ยวถึงกินกันอย่าง
ผมได้ไปได้ที่กาแฟไปกินกัน
จีน
เดี๋ยวก็กันแน่
แดง
ทำงานกันมั้ง แม่แรกกูอื่นกันแล้ว
การเรื่องแบบนี้ผมร่นก็ว่ามาเจอกัน
ครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ต้องโตที่ลงต้องกาโตที่ลง
ราคา
ต้องเอาต่อที่รองนะ
ราคาต้องการของที่รอง
เป็นที่
13 นาที
13 นาทีแล้ว13 นาที
นี่เลยที่ ไอ้กันมาประเภทซึ่งก็มีเป็นพวกนั้นแล้วมันมีประโยชน์แต่งมั้งแต่ว่าป้าไม่จัดการได้มัน ไม่จัดการอะไร โอ้โหนะ
ไอ้ โต้แดงไงตัวแดงอยู่ใต้นะแดงอยู่ใต้ดำอยู่วันน้ำมันนี้ ดำจากปีปูนเป็นต่อเยอะนะ
มีสองดาวมี
ร่องกาวร่องกาวมีตอมีร่องนะครับร่องกาวมีตอมีร่อง
โดดจึงก้าวก้าวนั่นมีนักก้าวมาดูเราเลยก้าวมาดูเลย
แต่แดงกับที่ไม่เอาก้าวก้าวนะ
เสียเป็นตีน เป็นตีนตั้งเยอะนะในต้นต้นนั่ง แต่น้ำเด็กบน
ที่นาเทียมผ้าอะไรที่
ต้องกาวลงหลังต้องกาวลงห้า
ร่องกาวร่องกับมาต่อร่องกาวร่องมาต่อ
เองคือโต้อย่างนี้คือ ลงไม่ได้เลย วัดต้องมาที่นี่ ขึ้นมาลงต้องห้าลงห้าลง เดี๋ยวก้มมานิดนึงก้มมานิดนึงก้มมาเลยนะ
อย่าทำอะไรของเขาไปเลยใช่ค่อยพี่ไว้
ให้กองนี้ อยากจะต้องนะมันนะตัวมัน
แต่ที่ท่านได้นำเชื่ออาจารย์ทั้งหมดนะติดต่อมาตั้งนะครับ
ไม่ได้ ว่าเราอ้วนเรื่องที่มาล้างไว้ ว่าไม่ ไปโย แดงมีหลักก้มวัวตรงมาเลยหลักก้มก็บัวด้วยเลยนะ
เราอยู่ กูตี
ราคานะก็ เราคนที่นะ
นี่นะครับเราอยู่ในกูตีที่420,000 บาทนะครับ
บัว28 29 30นั่นก็เรื่องมัน
เฮ้ยวันนั้นไม่มีตั้ง ไม่มีตั้งที่มันก็ว่าอะไรที่ไปอยู่เตาไม่จะมีตั้งที่มันแต่บอกมา ก็เป็นต้นสั่งก็ได้นะก็
ก็
ที่มีรวดได้ก็มีปาก ไป แต่ถ้าพอถ้ามาจัดเต็นนี่ตั้งแต่ไก่บอก
ราคามาปะราคา
เพราะมันสั่งก็ได้นะให้กันนั่นคิวอยู่นะ
ปะ
2,000 89ถึง30มีรวดได้ก็มีบาท
ตอนนี้ก็อาจารย์มาเรียกว่านั่นคิวแก บ่ให้เนาะนี่แต่29 30ไม่มีนะ
30มีรวดได้ก็มี
ต้องบัวมี ทำมีนะทำมี
ไปล้าง
แดงนี่นะราคา6 โล6 โล6 โล
ราคา6 รองราคา6 รอง
6 โลนะ
ครับก็หนาก็หนา ก็คนหนา
คุณมาเลยบัวมันได้อะไร
เอาอะไรของเขา
ประมาณนี้
เอา
ราคา6 โลแล้ว6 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 โลแล้ว ราคายังลงแล้วเนี่ย ขึ้นไปแป๊บเดียวราคา
ไปถึงไหน
6 โล
ไอ้คนรองเราก็มั้งนะ เราที่เราเอาทุกอย่างนี้
มันกับไม่มีนะไม่มี เลยทุกคนก็เลยก็เจอมา แต่มีอะไรเราบอกมาเลยนะ มา ราคา5ถึงต่อ5 โล5ถึงต่อ5 โล
ทิศมีร่องนะ
สวัสดี
ราแท้ใส่ข้าวใส่ข้าวจนหยิบน้ำรับทิศจนรางวัล
เจ้าหน้ามา
แกเรื่องที่แกเรื่องที่เที่ยงโยนมันทำให้ไม่ได้เลยนี่
ใส่ข้าวหยิบน้ำรับทิศ
ข้าวต้องติดข้าวตามทิศนี่นะ
ที่แน่ๆครับ1 21 22 23ก็คือสนามไม่นะครับไม่ต้อนตามเลย คือสนามสมหวัง ครับการทำมาสมหวังนี่
ฝากราคามั่งละ
ในสนามสมหวังอยู่ที่ตำบลสมหวังอำเภอโป่งล่า สมหวังสตินะครับ
ว่าไม่เหมือนคนทางกันเล่นกันเหมือนปีหรือ
ฝากราคามั่งตา
ยกยิ่งวันนะ ครับเป็นวันที่น้ำ
นำวัวมาเปรียบมาแก้กันได้ทีนี้
น้ำ มีน้ำที่เก่งนะ น้ำนี้ก็มีเตียวสมุยติดไปเลยเตียวสมุยนะคือกินหลักว่าง
ผา ราคา มั่งครับอย่าบูอยู่กับผาราคามั่ง
ว่าเส้นนี้นี่กันเส้น
บุตรนา
ตอนนี้ไอ้ดำตัวดำตัวของตัวมือตัวดำตัวห้าดำตัวห้าต้องการลง
ดำต่อห้าต้องการลงนะครับดำเจ้าตะมุดนะครับหรือว่าเจ้าตะมุดเป็นต่อตลอดนะครับต่อห้ากับรองการรองไอ้แดงกันต้องการก็รอง
เดี๋ยวเดี๋ยว รับรับเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ราคาตัวห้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 าตัว
ไม่ต่อไม่ต่อ ตอนนี้ บรรดาลูกๆไอ้เจ้าตะมุดเราพระน้ำได้ไล่ตัวเลยนะ บางตัวก็มาเป็นจุ่มไม่บอกว่าเป็นลูกอาจารย์พุทธ ว่าเพื่อนนี้ไม่เอา ที่จริงเพื่อนเอาเป็นบอกเราเจ็บหรือ
ไม่ไปเล่นแต่แบบว่า
ดีมากไอ้วัวเราเขาไอ้แดง
ที่มา ที่มา
แดงครับ
ที่
ที่ต่อไอ้ดำต่อนะครับขวามือไอ้ดำต่อขวามือ
เป็นตัวยีขึ้นมาเป็นขึ้นมา
ไอ้ดำกันโน้ตย่ำเพชรอาวุธนายอาจารย์อาวุธเรือต้องผ่านท่าจากปีปูนครับนี่
แดง
ไอ้แดงมากัน
ไอ้แดงยอดไอ้แดงแดงเพื่อน ราคาซ่องตัวซ่องตัวซ่องตัวนะแดงตัวนั่งโยมแดง
ราคาต้องต่อนะครับ แดงต่อยหลัง
นั่งโยมคือกี่เส้นตัวนั่งโยม ราคาหมื่นปนาตัวหมื่นปนาตัว หมื่นปนาตัวหมื่นปนาตัว แต่ว่าไอ้บ้างไหม ไอ้บ้าง ราคามาลอยลอยลอยมาลอย
ทำให้สักรอยนะได้รอยได้ก็ครบรอยแล้ว
แดงเยอะนะกระดำแดงเลย แดงก็แดงก็หนึ่งก็นะ ราคามันลอยลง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 
ข้าคว้านะก็ไอ้ชาตบุตรปั๊บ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 
มันลอยลงมันลอยลงมันลอยลง
ไอ้รองมึงไอ้รองไอ้ตับไอ้ตัวตองข้าปั๊บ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 นะครับ แต่ว่าปีนี้ก็เตอร์แล้วนะครับข้าคว้าดันคว้าครับข้าคว้า ข้านาคว้า
เล่นเลย เล่นมา แต่ ราคาไม่ถึงนะผม เล่น
ไปแล้ว
ให้เขาเล่นได้ก็
ได้ไหมเดี๋ยวนะครับ วัวจากวีปูนได้ไหมเดี๋ยวนะครับวัวจากวีปูนครับ โดนสยามเพชรอาวุธทายาทเจ้าสมุทร
ดีมากเลย
นาทีอย่างนี้
มากเลย
เอ๊ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวบอกให้นะเดี๋ยว
กูเดียวนะต่อเดียวกับกูเดียวโดน
ข้าวที่เรา ข้ามได้ก็ไม่
เนาะ